ครับคลิปนี้ฮะเกิดจากความเยอะอีกแล้วครับ อยากได้รูปภาพ cover page เรื่องเล่าสัตหีบนะครับแบบถูกลิขสิทธิ์ ก็เลยไปถามโปรมุตครับว่าโปรมุต เห็นภาพจากทาง Facebook มานานแล้ว รู้สึกว่าชอบนะฮะเป็นช่างภาพระดับต้นๆของสัตหีบ โปรมุตก็เลยพาขึ้นมาที่ยอดเขาแห่งหนึ่งตามคอนเซปต์ที่ผมอยากได้นะผมอยากได้ภาพวิวมุมสูงๆเห็นทั้งเมืองนะฮะที่จะมาเป็น cover ของเพจแต่มีอุปสรรคฮะ ดันมีหมอก แปลกมากฮะที่ในฤดูที่กำลังจะเข้าหน้าร้อน แต่ก็นั่นไม่ใช่ข้ออ้างครับ เพราะว่าโปรมุตบอกว่านี่คือที่ธรรมชาติให้มานะครับเราก็ต้องบางทีก็ต้องอาศัยดวง บางครั้งอาจจะต้องมาถึง 3-4 รอบในการที่จะได้ภาพที่ดีที่สุด แต่มากกว่านั้นก็คือประสบการณ์ฮะที่จะ ทำให้เราควบคุมกล้องเพื่อที่จะถ่ายภาพออกมาให้ได้อย่างที่เราคิด คลิปนี้อาจจะแปลกเสียหน่อยนะครับที่มาเป็นเสียงพากย์เพราะว่าบนยอดเขานี้นี่ ลมแรงมากฮะอาจจะสร้างความรำคาญให้กับผู้ฟังได้นะเดี๋ยวช่วงที่โปรมุตแนะนำทริคนี่ไม่มีเสียงลมครับโชคดีมากจะได้ฟังโปรมุตกันแบบเต็มๆเลย
กล้องตัวนี้ก็เป็น 6D ซึ่งเป็น full frame มันก็เหมาะสำหรับมืออาชีพ มันจะให้ภาพที่ 35 มิลลิเมตร เลนส์ตัวนี้ก็เป็นเลนส์16-35 ซึ่งเป็นเลนส์มุมกว้าง กว้างที่สุด มันก็เหมาะกับการถ่าย landscape ซึ่งเราจะต้องเก็บมุมกว้าง
ถ่าย landscape ต้องปรับเลยนะครับ
ต้องปรับเป็น manual แล้วเราก็หมุนไปที่
manual
Infinity
แล้วถ้าถ่าย manual ไม่เป็นทำไง
ก็
<laughs>
มันก็ได้นะคือเราก็แค่ปลดล็อกจาก auto ให้มันเป็น manual แค่นั้นเอง
เพราะว่าบางทีเด็กบางคนโตมากับ
แล้วก็
auto สุดๆไอ้
<laughs>
manual คืออะไร
อ๋อ
มันดียังไงครับ manual
คือเราสามารถ control กล้องได้ดั่งใจ เราสามารถจะเหมือนมันก็เหมือนรถอะติดเทอร์โบชาร์จเข้าไป เราไม่ได้ขับ
จะเร่งเมื่อไหร่ก็ได้
จะเร่งเมื่อไหร่จะอัตราเร่งอะไรเงี้ยใส่ในตัดเข้าไปมันก็จะ ทำให้กล้องมันมีประสิทธิภาพ ได้เต็มสมบูรณ์รูปแบบของมัน
คือใช้ได้คุ้มราคามัน
คุ้มราคามันแต่ถ้า
ก็จะไม่เสียของ
ไม่เสียของ แต่ถ้าเกิดเราใช้ auto มันก็เหมือนอยู่แค่เกียร์หนึ่ง
ก็
ก็วิ่งไปจนถึงเชียงใหม่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ขับรถกระเป๋าก็ได้
<laughs> ใช่ ISO ก็จะอยู่ที่100นะ ค่า F ก็แล้วแต่ตามสภาพแสง อันนี้ก็จะผนวกกันหมดทุกอย่างจะสัมพันธ์กันหมดแหละ แต่อุณหภูมินี่ก็คือเคลวินนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เราจะต้องการให้ภาพย้อมเป็นสีอะไร แล้วนั่นที่เราบอกว่าจะจบหลังกล้อง นี่ก็คืออุณหภูมิแสงก็คือความร้อนน่ะแหละ นะ แล้วก็เราก็จะต้องเปลี่ยนนี้เป็น โหมด landscape นะ นี่ก็คือ landscape เราจะถ่าย landscape เราก็ต้องปรับเป็น landscape ซะ ก็วัดแสงก็ให้เปลี่ยนเป็นกระจายทั้งภาพซะ มันก็จะได้วัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ
อันนี้คือตั้งใจให้ภาพไงครับในหัว
ก็แสง twilight มันก็คือแสงยามเย็นนะ แสงนุ่มๆนวลมีสีสัน ตามที่เหมือนถ่ายทอดให้เหมือนตาเราเห็นให้ได้
ไอ้คำนี้ดีนะ ทำยังไงให้เหมือนตาเราเห็น
ใช่
ซึ่ง auto ให้เราไม่ได้
auto ให้เราไม่ได้ ถ้าเราเป็นมืออาชีพคือเราจะต้องเอาไปตีพิมพ์ เราไม่ได้เอาไปโชว์บน Facebook อย่างเดียว
ไม่ใช่เฉพาะในหน้าจอคอมพิวเตอร์
ใช่เราจะต้อง
ของจริงต้องเอาไปปริ้น
ไปใช่ไปตีพิมพ์
ไปดูกันตรงนั้น
ใช่
ความจริงจะปรากฏ
จะปรากฏว่ามันคืออะไร
ไม่ใช่ดัน IO สุดโอ้โหในจอสวย
สวย
ปริ้นลงไปยับเลย
ยับเลย <laughs> มันเป็นจุดตัด9ช่อง อันนี้นี่คือเราใช้กฎ3ส่วน คือเราต้องการพื้นดินเนี่ยก็คือแบ่งเป็น3ส่วน นี่ก็คือดินสักส่วนหนึ่ง อันดับแรกที่เราจะถ่าย นี่เห็นไหมพื้นดิน3ส่วน แล้วก็1ส่วน แล้วก็ท้องฟ้าเป็น2ส่วนนั้นเราก็ล็อกซะ แล้วให้เปิดเป็น live view เพื่อที่เราจะได้ มองภาพที่จะถ่ายเนี่ยออก แต่หลังจากนั้นปุ๊บเราก็กดชัตเตอร์ได้เลย เพราะเราตั้งเป็น Infinity แล้วก็เป็นโหมด M ไปเรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้เปิดเป็นโหมด auto ถ้าเราพอใจกับแสงที่เราต้องการ หรือถ้าเราไม่พอใจเราลดได้ เรา speed ได้เห็นไหมครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ จะเห็นว่าฟ้าเห็นไหมว่ามันมีหมอกสลัวสลัวอยู่ ถ้าเราต้องการ feel เชียงใหม่นี่คือ feel เชียงใหม่แล้ว พร้อมแล้วเราก็กดซะ แต่ทีนี้เราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ ถ้าเราต้องการมัน เราก็ปรับค่า F ขึ้นมา นี่เห็นไหมตัวเลขก็จะวิ่งไปแล้ว 5.6 เราก็จะเห็น ฉะนั้นถ้าเกิดเราถ่าย เราสมควรที่จะถ่ายถึงประมาณสัก 3-4 ครั้ง 4 ภาพต่อใบต่อครั้ง ในมุมเดียวกัน ในมุมมองเดียวกัน คือเปิดขึ้นมา แล้วเราก็กดถ่ายได้เลย นี่คือ 1
เป็นไงครับ การถ่าย landscape ด้วยเลนส์16-35 เดี๋ยวคลิปหน้า EP 2 เนี่ย โปรมุดเนี่ย จะเอา 70-200 ไปถ่าย landscape ให้ดูครับ คลิปหน้า EP 2